พุทธวจนะเปิดธรรมที่ถูกปิด การพิจารณาเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายในผัสสะ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จะพึงเบื่อหน่ายได้บ้าง คลายกำหนัดได้บ้าง หลุดพ้นได้บ้าง ร่างกายอันประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าความเจริญก็ดี ความเสื่อมก็ดี การยึดมั่นก็ดี การทอดทิ้งก็ดี ของร่างกายอันประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่ย่อมปรากฏ ดังนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จึงเบื่อหน่ายได้บ้าง คลายกำหนัดได้บ้าง หลุดพ้นได้บ้าง ในร่างกายนั้น ภิกขุทั้งหลาย ส่วนนี้ที่เรียกว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่อาจจะเบื่อหน่าย ไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งนี้อันปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ รวบไว้ ถือไว้ ยึดไว้ ด้วยตัณหาและทิฏฐิ มาตลอดกาลยืดยาวนาน นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จึงไม่อาจจะเบื่อหน่าย ไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้เลย ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ จะพึงเข้าไปยึดถือเอาร่างกาย อันประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ โดยความเป็นอัตตาอย่างดีกว่า แต่จะเข้าไปยึดถือเอาจิต โดยความเป็นอัตตาไม่ดีเลย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าร่างกายอันประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ย่อมปรากฏว่าดำรงอยู่ได้ 1 ปีบ้าง 2 ปีบ้าง 3 ปีบ้าง 4 ปีบ้าง 5 ปีบ้าง 10 ปีบ้าง 20 ปีบ้าง 30 ปีบ้าง 40 ปีบ้าง 50 ปีบ้าง 100 ปีบ้าง หรือเกิน100 ปีบ้าง ภิกขุทั้งหลาย ส่วนสิ่งที่เรียกว่า จิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง อันหนึ่งเกิดขึ้น อันหนึ่งดับไป ตลอดคืน ตลอดวัน ภิกขุทั้งหลาย ในเรื่องนั้น อริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเดียว ดังนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นนั่นแหละ สุขเวทนาใดที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนานั้นย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับไปแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาใดเกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนานั้นย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นนั่นแหละ อทุกขมสุขเวทนาใดเกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไม้สองอันสีกัน เพราะการสีกันจึงเกิดความร้อน จึงเกิดไฟ เมื่อแยกไม้สองอันนั้นนั่นแหละออกจากกัน ความร้อนที่เกิดจากการสีกันนั้นจึงดับ จึงสงบไป ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นนั่นแหละ สุขเวทนาใดที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนานั้นย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนานั้นย่อมดับ เพราะอาศัยผัสสะ ทุกเวทนาใดที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาย่อมเกิด เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นนั่นแหละ อทุกขมสุขเวทนาใดที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุข อทุกขมสุขเวทนานั้นย่อมดับ ย่อมสงบไป ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในผัสสะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้เป็นอย่างนี้ ดังนี้ เอวัง